<laughs> ก็คือวัฒนธรรมจากอินเดียเนาะอันนี้ น้องเป็นน้องเป็นเชื้อสายไทยไหม
ใช่ค่ะเกิดที่นี่ค่ะ
อ๋อเกิดที่นี่ก็เป็นเชื้อสายไทยเนาะ ถึงว่าหน้าหน้าตาหน้าตาคล้ายๆคนไทย ออกคมๆหน่อยออกคมๆ น้องน่ารักมากครับ ชมนะฮะ โอ้โหนี่มันเลยฮะเต้นอย่างมันเลยครับ ว่าจะลาไปแล้ว <laughs> แต่ก็ เห็นความ สวัสดีครับสำบายดีทุกคนน้องน้อยไทยลาวสวัสดีครับผม พบกับบ่าวลาวอยู่ที่สวนลุมนะวันนี้จะไป ดู ชาวอินเดียนะฮะมาฟ้อนรำวัฒนธรรมสวยงาม นี่นะครับเมืองไทยไม่เคยแบ่งแยก ชนชาติไหนนะหรือว่าศาสนาไหน อยู่ด้วยกันอย่างสงบแล้วก็มีความสุขนะครับ เมืองไทยไม่เคยคิดแบ่งแยกนะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชม อะไรนะ นี่คือ อินเดียฮะ มีการ มาเผยแพร่ศาสนานะฮะเป็นประเทศอินเดียนะครับผม เป็นวัฒนธรรม ของอินเดียนะฮะ ทำบุญตามศรัทธานะฮะก็คือ เราจะมาเรียรายทำบุญนะฮะ น่ารักนะฮะสาวอินเดีย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สบายดีไหมอันไหม
สบายดี
ค่ะอันนี้อยู่เขียนอยู่ภาษาไทย
ทำบุญทำบุญยังไง
แม่ต้องทำมนต์อะไรเลยฟรีจัดด้วยค่ะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อนึกว่าทำบุญ
แต่ว่าทำบุญเท่าไรก็ได้แล้วแต่ยี่สิบบาทสิบบาทเท่าไรก็ได้อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวจะส่งให้ที่วัดด้วยค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ทำบุญเท่าไรก็ได้ยี่สิบบาทสิบบาทเท่าไรก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยทำบุญ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนนะ
ได้ค่ะ
ครับผม มาจากที่ไหนฮะ
ที่คนธนบุรีซอยหก
ฮะ
คนธนบุรีซอยหกมีวัดด้วยค่ะ
อิสราเอล
คนธนบุรีซอยหกมีวัด วัดใหญ่คนธนบุรี
ธนบุรี
สะพานตากสินมีใช่ไหมสะพานตากสินรู้จักใช่ไหมอ่าลงที่แล้วก็คนธนบุรีแล้วก็ซอยหกค่ะ
อ๋อ ครับผม
คนก็ถ่ายรูปให้อยู่
อ๋อเป็นคน
เอาน้ำมัดไหม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่
ค่ะ
นี่นะฮะวิธีคลายเครียดอะ
ค่ะพระกฤษณะค่ะอันนี้ลูกแกก็มีนะ อันนี้ก็มี
อืม
อันไหมอันนี้
นี่คือมา วัฒนธรรมจากอินเดียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมก็ถามนึกว่า มาจากประเทศไหนคือ
ประเทศอยู่กรุงเทพกรุงเทพค่ะอยู่ที่เอออยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ อ๋ออยู่กรุงเทพนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถาม <laughs> ก็คือวัฒนธรรมจากอินเดียเนาะ
เออใช่
อ๋อมา
แต่ว่ามันมันศาสนามันอินเดียใช่ใช่ค่ะ พูดแล้วก็ศาสนาอาหารเจแล้วก็พูดก็ศาสนาเหมือน
อ๋อ นี่ก็นับถือศาสนาอะไรครับ
ศาสนาพุทธค่ะศาสนาก็คริสตนาค่ะ
อ๋อศาสนาพุทธ อ๋อ
นี่เนี่ยเออคริสตนาใช่ไหมเออคริสตนาเออ
อ๋อศาสนาพุทธ คริสต์นะ อ๋อครับผม
ถ้ามหามนต์ก็ฮเรกฤษณะฮเรกฤษณะกฤษณะกฤษณะฮเรฮเรฮเรรามาฮเรรามารามารามาฮเรฮเรค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยค่ะ
สวยมาก
มาที่วัดได้นะวัดมาแล้วก็ให้นำมาด้วย
วัดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เองคนธนบุรีเอง
ตรงตากสินใช่ไหม
เออสะพานตากสินลงแล้วก็มาแป๊บเดียวเองช่วยหก
อ๋อ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมไปเยี่ยม ถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปเยี่ยมดู
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวผมก็ถ่าย
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยฮะโอ้โหหน้าคมนะฮะ น่าจะเป็น อินเดียทางเชื้อสายไทยด้วยนะ ต้องถามดูก่อน อันนี้น้องเป็นน้องเป็นเชื้อสายไทยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เกิดที่นี่ก็เป็นเชื้อสายไทยเนาะ
त्यसले पैसा दियो भने दिएको छैन।
ถึงว่าหน้าหน้าตาหน้าตาคล้ายๆคนไทย ออกคมๆหน่อย ออกคมๆ หน้าตาน่ารักครับ จะพูดไทยได้หมดเลย พูดไทยได้หมดทุกคนเลย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เป็นเชื้อสายไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
और नम्बर छ प्रभुजी, नम्बर छ।
น้องน่ารักนะฮะ ก็เป็นเชื้อสายไทยนะ แต่ว่าอยู่ไทยนานแล้ว ก็นับถือศาสนา
हरे Rama
คริส คริสนะ
Krishna
คริสนะ
Krishna
อ๋อ
มหามนต์มีหกตัว Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama
ผมก็
Rama Rama Hare Hare
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะ แต่ทุกศาสนาก็อยู่ร่วมกันได้ทุก
เออเออใช่ใช่
ประเทศไทยก็คือต้อนรับอย่างดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แหละครับประเทศไทยทุกศาสนาคือต้อนรับอย่างดีนะฮะไม่ไม่ไม่แบ่งแยกไม่แบ่งแยกศาสนาไหนนะฮะอยู่ในประเทศไทยอยู่ได้หมดนะครับผมนี่คือสุดยอดของเมืองไทยนะครับผมรถไฟฟ้ามาพอดี น้องๆน่ารักมากครับเดี๋ยวบ่าวเราจะช่วยเขาทำบุญด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเขาอยู่ประเทศไทยด้วยนะฮะเป็นเชื้อสายไทยด้วยน่ารักมากครับน้องน่ารักมากครับผู้ชายก็หล่อเหลาเอาการนะฮะเป็นวัฒนธรรมการฟ้อนรำของชาวอินเดียนะฮะนับถือศาสนาคริสต์นะ นี่แหละฮะประเทศไทยไม่แบ่งเชื้อชาติ ว่าจะศาสนาไหนเขา ก็ต้อนรับอย่างดีนะฮะประเทศไทยสุดยอด เมืองที่ มีความเสรี นะฮะมีความเสรี เสรีภาพ ไม่ว่า ประเทศไหนเชื้อเชื้อสายไหน มาที่ประเทศไทยเขายินดีต้อนรับหมดนะฮะ ไม่เหมือน บางประเทศนะที่ไม่มีเสรีภาพอะไรเลยนะครับผม ดูครับบ้านเมืองเขาเจริญขนาดไหน โอเคเดี๋ยวบ่าวเราจะบริจาคช่วยนะฮะ ไม่มีแบงค์ย่อยนะก็ เอาที่บริจาค เท่าที่มี เอาแล้วก็ไม่มีเยอะนะฮะแต่ว่าก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะ ทุกศาสนาก็เป็นคนเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมช่วยเหลือ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ผมครับ
มากมากชอบดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ น้องๆน่ารักนะฮะ โอ้โหนี่คือวัฒนธรรมการฟ้อนรำของ ชาวคริสต์นะเฮ้ยชาวอินเดียแต่นับถือศาสนาคริสต์นะนะฮะ เป็นเชื้อสายไทยนะครับผม น้องน่ารักมากครับ ยิ้มหวานนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอคลิปต่อไปนะครับว่าจะ มีอะไรนำเสนอท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โหนี่มันเลยฮะเต้นอย่างมันนะครับ ว่าจะลาไปแล้ว <laughs> แต่ก็ เห็นความน่ารักนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สบายดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย